สมองไปให้แดก
ดูดิเกรี้ยวกราดว่ะ น้องผิดอะไรเนี่ย
เออ
วอไม่รู้
ทำไม
พินได้บัฟยังวะเนี่ย
พูดปากที่แบบ
อย่างน้อยอย่างน้อยน้องก็ไม่ขานวอน
ได้แล้วละมั้ง
มึงมาฝึกวิชาที่เพชรหน่อยแม่งสักอาทิตย์หนึ่ง
มากรุงเทพแล้วไม่มาวะ นี่จะมาอ่อนนุชดีมาถึงกรุงเทพแล้วเนี่ย
กูมารถบัสอะดิ
รถบัสรถเก๋งรถเก๋งมอเตอร์ไซค์
เออก็รถบัสชนดิ
หนึ่งตัวไอ้สัตว์ สองตัว สาม
สี่
นี่เหมือนเลขเก้าเลยฮะ
ไม่มี หมดแล้ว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 
อย่าให้มีครั้งที่สี่
ถ้ามีครั้งที่สี่อะ
อย่าให้มีครั้งที่ห้า พี่เตะมัน
ห้าตัวไอ้สัตว์ หกตัวไอ้สัตว์
แทงเข้าไปสัตว์
โอ้ลืมกดช็อก
พิษดีบังพิษ
ลืมอะไรไม่ลืม
เอาสิไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เฮียหมดกันไอ้สัตว์
ไอ้ถั่วเข้าบ้านพี่
เออปล่อยแม่งฮะ
ไอ้ถั่วปลาหมอ
ปันได้ยางปันได้ยางปันเกิดยาง
ไอ้ถั่วปลาหมอ
กูตายรอดูเลยกูตาย
ข้างหลังข้างหลังไอ้พิษโอ้โหเย็ดแม่แข็งเลยสัตว์ โอ้ไอ้พิษแล้วไอ้พิษทีเดียว
กูอะไรไม่รอดไอ้เฮีย
ไอ้ตรงกลางเสียเปรียบแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ผมไปไล่เข้าบ้านอยู่ไปช่วย
ไปไหนหมด
หนึ่งตัว อุ้ยเฮียสามสี่เลยเหรอ
ดาบปก ออกเล่นตรงกลางก็ได้ครับปก
โอเคครับ
เนี่ย พอนินพิษแล้วก็หมู่แม่งเดียวเลย ฟาดแม่งให้หมด
อย่าบอกว่าเล่นไม่ได้นะ
โอ้ยเหี้ยที่หลังเขาเพิ่งเปิด
ตีหน้าหักเลยนะ
ตีปั้นเดี๋ยวยัดแม่ปั้นเกิดแล้วไม่ตีเรา
มาช่วยอยู่นี่ไง
หนึ่งตัว
ไม่ต้องช่วยสัตว์ สารแหน่
เฮ้ยอุ้ยกูตายเฮ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่กูอ่ะแล้วกูปั่นแล้วกูปั่นอ้าวกูตาย
กูแทง
อุตส่าห์มีน้ำใจวิ่งไปช่วยไอ้นี่ไล่กลับมา
กูแทง กูแทง
มีไหมไม่มี
เอา มันดึงถอยหลัง
แทงเข้าไปเนี่ยสัตว์
เอา
แทงหน้า
หนึ่งตัว
ไม่หยุดเลย
เอ
อุ้ย
นะไอ้สัตว์
า
อยู่โดนมังกรตายด้วยเหรอ
โอ้ยแวะกันหน่อยเว้ยอย่าวิ่งเข้าบ้าน
อ๋อ เฮียนี่แมง
สายม่วงนี่หว่า
เอาหลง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  อุ้ยไอ้เหี้ยอ่ะบังมึงตีเลยอ่ะเออไอสัตว์จบ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมา
อ้าวไม่มีแล้ว
บ้านแตกไปดีเว้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ถึง
มันออกมาแล้วพี่ จุ่ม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 นะเกิดมัน
อ๋อหมกพวก
อ้าวหมดแล้วไอ้ห่า
อุ้ย
ไม่รู้กูยืนอยู่ข้างนินนินอยู่ไหน
อยู่นี่พี่
ไอ้เหี้ยนี่บ้าไอ้สัส
ตายหมด
บ้านเกิดบ้านเกิด
มันต้องเอาหมอกมาล่อไอ้สัส
ใช่
แดงกระพริบเด้อแดงกระพริบ
ไอ้ เหี้ยนี่บ้า
ไอ้ถั่วเข้าบ้านไปแล้วพี่
ปล่อยแม่งอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่เหลือปั้นให้ตีเลย
แดงหมดนะแดงหมด
พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มเกิด
มันเข้าถ้ามันเข้าบ้านเราก็บอกเกิด
หมอนอกเลย
เอาหมอนนอกหมอนไหนหมอนนอกนะ
นอกเลย เออมันต้องเข้าไม่ต้องเอาเข้าข้างในแล้ว
เกิดนอกเลยเกิดนอกเลยเกิดนอกเลย โอ้โหแล้วมายืนที่อะไรที่เดียวกันหมดเนี่ยหน้าตีหาย
เออ ดีแล้ว
เต้ทำดีเต้เต้มงตีมันไปเรื่อยๆเลยไว้สืบพันธุ์
นะเดี๋ยวมุ่ง เดี๋ยวมุ่งไอ้สัตว์
แกเราพี่ตูน
ไม่น่าเต้ด่า
บ้านขวา วิ่งเข้าบ้านตีหมอ
ฮะ เกาะของโกโปรเก็บไว้ตรงนั้นแหละ
จริงมันไม่ต้องซื้อตัวก็ได้นะ
อ้าวแมวมาเล่นเหรอ
พี่อ้ำยิงมัน
วนกลับไปสัตว์
ยิงอยู่พิษมันดีเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาหาพี่เองอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้โหเหี้ย
โหเหี้ย
ไม่กัดจังหวะผิดไปหน่อย
พี่น้องหลังพี่น้อง
ในบ้านเต็มเลยนะสิฉันรู้นะ
หมอไว้ข้างนอกเลย
เออรู้แล้ว มันวิ่งเข้าบ้านเลย
อ้าวไอ้เหี้ยหลามโง่47,000ตายไปไอ้ควาย
มีแวว อ้าวไอ้เหี้ยนี่โง่เหมือนกัน
ติดวิ่งมาตี 12,000ตีหมอไม่ตาย
ตัดโดนตากผ้าตาย
เหี้ยเขาไล่ตีแต่กูเลยไว้สัส นะเนื้อหอมไง
ไป
โอ้โหกูขอโทษ
เหี้ยแข็ง
เออ มีหงในบ้านมันตัวเดียวอะแล้วก็ที่เหลือหมอซ้ายขวา
เฮ้ย
อืมเฮียทีหลัง
อะ สามสามตายไอ้เหี้ยอุ้ย
เออ
เข้ายากกันเดียววะไอ้เฮีย
ไปซะ
โอ้โหนางฟ้า
ไปซะ โอเคโดนปูนต่อ
นางฟ้าตีไอ้หอยก่อนก็ไม่ได้
โอ้โหไอ้เฮียตี42,000ตายก่อนวะ
วิ่งหมด
บังไม่ได้รับอนุญาตไง นี่ไง17,000ยังไงเออยังไงล่ะยังไงล่ะ
160,000
ยังไงยังไง ยังไงยังไงไอ้หนู นี่ดิมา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 นี่ดิ
ปิดไปปิดไป
วันนี้โอ๊ะอ้าว
โอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ยหันแม่งเยอะ
ปั่นแห้ง
โอ้โห 49
ปั่นแห้งไอ้สัตว์ปั่นแห้ง
แห้งดิเฮีย
สายโป๊กตามหลังอยู่
วิ่งในบ้านมี ตัวหนึ่งนะบ้านเรา
โอ้โหไอ้เฮียนี่มันเสือกมาเกิดก่อน หนึ่งตัวไอ้เฮียนี่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยแข่งใครวะ
ไอ้เฮียนี่อีกตัวหนึ่งมานี่ดิ มึงมานี่
50,000 ไปหนอน ไปตายให้หนอนแดกไอ้เหี้ย
โอเค โอเค
วิ่งในบ้านมีฮันตัวหนึ่ง
เกิดนอกทำแดงหน่อยจ้า
โอ้เพียบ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 สัตว์เอ้ยตาย แดงหมดละ
ใช่จ้า
อื้อหือ
มึงวิ่งเข้าบ้านไปทำอะไรวะ
หาหมอแต่มันไม่มีหมออยู่หรอก
อืม
โอ้โหยิบหายพวกนี้เหี้ย ตายห่าไปต้อง
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้วไม่ต้องดูดิกไม่ต้องดูดิกผมแก้แล้วผมแก้แล้วไม่ต้องดูดิก
ใครแก้ให้ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยแล้วหมออีกสองตัวไปไหนเนี่ย โทษ
ที่หลังตาม
อยู่
โทษโทษอารมณ์เกม
ตัวไม่ได้
อารมณ์เกมอารมณ์เกมอารมณ์เกมโทษโทษโทษอย่าถือสาอย่าถือสา
อยู่อยู่อยู่ อยู่ในบ่อพี่เราแป๊บนึง
กูตาย ดีนะไอ้เหี้ยแค่สาม
เบรกเบรกสัตว์
ว้ายหมอหายอีกแล้ว
โอ้โหไม่แทงวันนี้
ให้เขามาเสิร์ฟให้กูเลยไว้หมอกเต้น
มีไอ้ผัวในบ้านตวงนะ
ใจดีซะด้วย
เปลี่ยนฝั่งดีกว่าฝั่งนั้นโดนบ่อย ตายแล้วลำโพง 40,000มันก็ตายอยู่แล้ว
แทง
อืม
พีแดงยัง
แดงแล้วพี่
ไปไหนดี
ไปรอมันชุดใหม่มานี่ไงกูเจอเป้าหมายแล้ว เป้าหมายชัดเจน ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจน
โอ้ยแล้วตีสี่สัตว์
ปลายิงหมดปลายิงหมด
โอ้โหรู้แล้วพี่
ไอ้สัตว์เอ้ย60,000ไม่ได้ใช้
ไอ้
ทิมให้
ซัด
กุยกูจะไปแข่งเขาโดนเขาแข่งในสัตว์กุยกุยกุย
ไป ไป โอ้โหสี่เหี้ยรู้ดิสัตว์
หนึ่งตัว
คือ
หนึ่งตัวอ้าวหมดแล้วเหรอไอ้เหี้ย
แก้สามเหลืองไม่ออก พี่ไอเข้ามาซ้ายมือหลังไอหลังประตูอะเพียบเลย สามตัว
อุ้ยเฮียอะไรอยู่ข้างหลังผมด้วยเมื่อกี้
ไปไม่ได้ไปยาก หาวิธีอื่นเล่นนะ
อ๋อโอ้ย42,000แม่งไม่ไปด้วยว่ะ
ตายนะหมูไอ้เหี้ย
เฮือแทงไม่ตาย
กระบี่นี่ก็ตั้งใจอยู่ แทงไอ้สัตว์
หมดนะพิษบนหัวอย่างนั้นน่ะ
ไป ติดแล้ว ไปเหี้ย
เฮ้ยตียังไงให้หน้าจอดำวะตีแบบนี้ไงไอ้เหี้ย
จบหมด
จอดเท่ากับแตกเลย
แถมกระหนกอีกตัว
เฮ้ยพี่จุ่ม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  จุ่ม
จุ่มจุ่มจุ่ม
โอ้ไม่ถึงเลือดแม่ง
เยอะ
พี่น้องของผม
ไม่เหลืออะไร
เอาไป
น่ารักที่สุดเลยวะ
โอ้
โอ้โหโดนที่สองอีกเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้า
แก้แล้วพี่ตู
ยืนอยู่สี่
ไอ้เหี้ยแม่งไม่
นแก้แล้วพี่ตูน
ตัว
ตายเหรอ
แก้แล้วพี่ตูนแก้อยู่
ไปแทงสวนเข้าไปสัตว์
เออแบบนั้นพี่
โอ้ยเหี้ย
เอือถอน
เวเลยสัตว์หนอนเนี่ยนะ ตายห่า
ไอ้เหี้ยนี่เขาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแหมมีไพ่มีคนแล้วหลบไม่ดีเลยนะ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย <chuckles> นินตายหมดแล้ว
มันเกิดมันเกิดโหนัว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  นัวแล้วผมก็ไม่ปั๊มเลือด
โอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรเขาวิ่งกันแต่เข้าแต่บ้านเนี่ยไอ้สัตว์
วิ่งไม่ให้ลูกพี่มันปั๊มไง
โอ้โหกูกดเร็วไปอีกกูกดเร็วอีก
บกบกบก
โอ้ นี่ไงมังกรผ่าหัวอ่ะไม่ตายด้วยได้แค่35นี่ไงมังกรผ่าหัว นี่แน่มังกรผ่าหัว
หัวอะไรพี่ หัวอะไรพี่พีทหัวอะไร
หัวคุย ไม่ได้ด่ามานะด่าปลอมอะ อะไรอะ
ครับ โอ้โหกว่าจะแทงแม่งเลยยืนมองหน้าอยู่นั่นแหละ
ถอยหลังดิเดินถอยหลังดิ
โอ้ ไอ้ที่นี่เขาขี้แค้นด้วยว่ะไอ้สัตว์พุ่งมาหากูเลย โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าวิ่งตีไกลๆเงี้ยกูตีไม่ได้หรอกไอ้สัตว์
โอ้ติดสองอีก
นี่โอ้โห
เออ พี่มันไปทำแดงปลาไผ่
เอ้า
เอ้าหลานตาย
ซ้าย
คือกูกำลังตายอยู่มึงหันมาสวนกูได้เลย
นี่แน่ นี่แน
แทงเข้าไปเดี๋ยว่ไอ้สัตว์
เกิดหมอเกิดหมอเกิด
สวยพี่
มาทำควย
หมอ
ตูน
ไอ้ปลอม มึงมาทำควยอะไรไอ้สัตว์
อดแกแล้ว
นี่ไงกูวิ่งรอบทีนึง
ไอ้ ขันมาแทงดิไอ้เกมไอ้สัตว์ เว้ย มาหามึงแล้วมันมาหามึงแล้วไอ้สัตว์มันมาหามึงแล้ว
แดงแหละไอ้หมอหน่อยหมอหน่อยหมอหน่อย
ไม่กลัวไม่ตายไว้
หน่อยเดียวนะหน่อยเดียวพอเลยนะเลย
หอมเป็นขี้เลยสัตว์แม่งแมลงวันไล่ต่อ
เฮ้ยตายดิ ตายกู เออเลือดไม่ปั๊ม
โอ้โหเหี้ย เข้ามาเรียงตัวเลยพวกมึง
ไอ้ตัว ทันพี่หลังเขาทำแดงข้างในอะพี่ แต่หมอกเราอยู่ข้างนอกนะ
มีโง่
โอ้ไปเหอะไปเหอะ ไม่ตามมาอันนั้นอะ
ไอ้เหี้ยหมอรู้จักสหายมั้ย เอ้ยฮิวดิโอ้โหเหี้ย
ตายนะลำโพง
เอ้ยโหบวก 12
กูยิงไปแล้ว
โอ้โหเสียแม่โดนแทงสามตัว
เหี้ยเอ้ย
อุ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยแข็งเป็นกิโลเลยสัตว์
ตายพิษ
กูตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยปานไม่ครบ
แย่แย่อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่
หายไปออกมาออกมา ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหกูแย่กูแย่
โหตายเยอะ
แพ้แล้วเนี่ยแพ้แล้วเนี่ย
เออ
เล่นอย่างเงี้ย เล่นมุมมองแบบนี้ หนึ่งตัว
โอ้วิ่งมาเยอะวิ่งมาเยอะ
โอ้ยกดตีไม่ออกว่าไอ้ซอน มุมมองแบบ
เฮ้ย
third เอ้ย one person
ปิดแล้วเอา อีกปิดอีกที เจ้าบีตัวนี้มันห้าวจริงๆไอ้สัตว์
บวก12ไอ้เหี้ย
สวย ผมกดผิดทำไม มันไปตีธรรมดาวะ
ตีกูเนี่ยนะ
โอ้โห เหี้ยเดี๋ยวกู12
เอา ไอ้หงไอ้หงหง
มานี่มานี่มาอยู่กับพี่มานี่นี่หนู มาอยู่กับพี่นี่หนู พี่ขอไปด้วย
ตายว่ะ
สวยครับ นู่นไอ้หงวิ่งมาหงวิ่งมาหงวิ่งมา ทิมเขาให้
นี่ไงตีธรรมดาไปทีนึงเป็นไงล่ะ
ครับครับพี่
ไปกดเบิ้ล
ปาด ปราดแปรบ
ประราดเปลืองกูตายแน่ร่อดูเลย
นี่แน
อ้าวแม่งไม่จิ้มว่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์ฟาดมาผมเลย
นี่ไงมาดิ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 
เออ
ใครตีก็ไม่รู้
พี่พีท104 104พิษแล้วพี่พีท
นี่เจ็ด 3โอ้โคตรแย่ไอ้เหี้ยไม่พิษด้วยมีลูกแก้วปะเนี่ย
โอ้ยเฮีย12 ติดบวก12 30 วิ
พุ่งมาฟันหน้าหมดไอ้สัตว์
ป่วยวะหาหมอหน่อยดีกว่า โหโอ้โหสามตัว
ช่วยแล้วตรงแดงกูมาช่วยแล้ว
ปั่นเออปั่นแห้ง
กูมาช่วยแล้วไอ้สัตว์
จบแล้วพี่
เดี๋ยว
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันอ่ะโอ้มันไม่ทันอ่ะ
วัยสืบพันธุ์
โอ้โหคุณคะแนนปั้นเนี่ย ไอ้เหี้ยน่ารักจัด
วัยสืบพันธุ์นี่เขาโหดดีนะ
โหดี
ตัว